ไปค่ะ ไปงาน Thai Festival in Copenhagen กันนะคะ วันนี้จัดวันที่ 8 มิถุนายน 2520 มา 67 ใช่ไหมคะ 2024 เดี๋ยวพาไปทุกคนตอนนี้กำลังเตรียมตัวอยู่ เดี๋ยวขอไปเตรียมตัว เดินทางก่อนนะคะทุกคน มานั่งอยู่ในรถแล้วป๊าป๊ากำลังขับรถไปส่งที่สถานีรถไฟนะคะ ไปกับพี่เอวากันสองคนนะคะ อากาศวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนป๊าป๊าก็เลยขอตัวอยู่บ้านกับสองเด็กชาย แต่ถ้าไปถึงที่โน่นอ่ะ ฝนตกก็จะกลับเลยทันทีนะ เพราะว่า อยู่ทำไมอ่ะ เปียก <laughs> รถไฟมาแล้วขึ้นรถไฟก่อนโหคนเต็มเลย มาถึงโคเปนเฮเกนแล้วกำลังเดินไปที่งานนะคะ อีกประมาณ 10 นาทีน่าจะถึงงาน เพราะว่าเราเดินกันไปเรื่อยๆนะคะ เฮ้ย อากาศในโคเปนเฮเกนแบบมีแดดเล็กๆอ่ะ อุ้ยกล้องจะหล่น พอมาถึงก็ได้ยินเสียงคนไทยกันเจื้อยแจ้วเลยนะคะ ที่สถานี โคเปนเฮเกน เดินมาถึงเริ่มได้ยินเสียงเพลงไทยแล้วนะคะ จัดทุกปีแล้วก็ตื่นเต้นทุกปี ปีนี้คิดว่าจะไม่ได้มาแล้วนะ เพราะว่ากังวลเรื่องฝนฟ้าอากาศไง เหนื่อยจากการทำงานด้วย แต่ว่านัดกับพี่สาว คนสนิทไว้แล้วก็เลย ต้องมา โน่นอ่ะทุกคนตรงข้ามอ่ะปีนี้เขาให้พื้นที่ แบบสุดเลยอ่ะ ใหญ่กว่าเดิม เพราะปกติเขาจะให้แค่ครึ่งเดียว Go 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 Nu skal vi holde tilbage for politikken. ถึงในบริเวณงานแล้วนะคะ โน่น เวทีแสดงสด โอ้คนเยอะมาก ม่วนมากม่วนมากทุกคน
โอ้ยเมาแล้วต้องขันหูอะไรอยู่ดีไม่ได้รู้
ถ่ายรูปกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเห็นอยู่เห็นอยู่
ตัวยังร้องงอแง เมรอนชื่อเมรอนเมรอนเลยสู้เขาสู้เขาสู้เขา เลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอน แม่ที่ดีคือ ขอเสียงแม่ห้างมหาเสน่ห์หน่อยเลย เสน่ห์เด็กกว่าสาวๆนักเรียนมอแม่ห้างจังใจกับกว่าสาวๆนักเรียนมอ นั่นไอ้น้อไอ้ผู้ซอยซอยกันละซอยแม่ห้างคนงามแล้วก็แฟนเตยแล้วก็มีแฟนมาตามมาทำมาดาละเกินแล้วนั่นนั่นเอ้ยใช่แล้วใช่ก่อนมาพอว่าเราเป็นแม่ค้าผักให้ห้างใจไว้กับพ่อฟังด้วยน้องเอ๋ยไอ้บังเชยแม่ห้างคนไทย สบายใจเพียงในใจได้พูดได้คุยว่าวสวยๆว่าวสวยเก้า
เพื่อนสาวเพื่อนสาว
Tombola drawing at the embassy tent. Let us remind you of the basic rules of engagement. First, again, buy 5 tickets of tombola. You'll be eligible for special prizes, which include round trip plane ticket to Thailand from sponsored by Thai Airways. Okay? Secondly, you need to be present at the time of the drawing. Third, you need to have the tickets to prove your eligibilities. And lastly, if you win one of the prizes, you cannot win the big prize. That's the rule. The embassy tent is over there. We're working our butt off to sell the tombola for you, all right? And soon on this very stage, around 6 o'clock, we will draw the winners of the 2 plane tickets round trip to Thailand, all right?
สวยสวยขอเสียงคนสวยหน่อย อ้าวฟอน ไปหาหลอน กับนอนกับเธอ เมียพยายามใดจะไหลไปเคียงคู่ อย่าน้อยใจเลยนะแม่ชมถึงธนู เมียหลวงเมียน้อยพี่นี้ยังคอยห่วงใยทั้งคู่ หากแม้บ้านใหญ่เธอรู้ว่าพี่ไหลไปหาเธอ คงไม่แปลกว่าจะแก่จะไปรบกวน สมองแก้มนวลไอ้คอยแก้วตา ลอยอยู่ลอยกิน บางครั้งต้องมีเวลาโอ้เมียน้อยจ้าไปถ่ายเด้อคนดี เวลาไปนอนหลับเลี้ยงดูกระจูดอกเดาเอาทุกโลกบัวดอกอมไม่พีทุกวันแต่ปันเวลาแฟนไปหาเจ้า ที่เราเจ้าไปแลเสาสายไปแลเธอคอยนั่งเฝ้า อ้วนพอป่านเท่านั้นกระเดียดเมาเมาเมาจกเป็นจอ แม่นสิยังไปใส่เว้าน้ำผู้ใดมันกระจอกกระซอง ตากระเบือคอ สอนทุกเวลา นอนละเมอเบอพูดถึงเธอ คิดถึงเธอ หากเมื่อใดมีเวลา เราแหล่บ้านหน้า จวดอีกสองงานเพลงสุดท้ายโยกกุ้งสามจ้าเอ้าคิดถึงทุกคนนะจ๊ะ โชคสันทราช ฝากไว้น้ำในเด้อ มาทำไมอายมากนาลานวลน้อง ไม่ต้องกลับขึ้นมา คนจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวง คนข้างหลังนักหนาตาลวง อยู่ในสวนเจ็บปวดรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวขาดไทยแม้เมื่อเดือนเก้า หากเรากลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเกิดหน้าเศร้าอาย คิดว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วจัง จำได้ไหมเป็น ช่วยให้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ ส่งกับใส่เขินเขินบ้านสวยเหลือเกินจากใจคิด แม่นเขา สิมีลูกติดก็บ่ได้ผิด พูดได้